นี่ผมก็เจอบรอกโคลี่นะ ยักษ์นะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าบรอกโคลี่หาจากไหนก็นี่บรอกโคลี่ยักษ์เดี๋ยวผมมาให้ดูตอนท้ายคลิปนะก็ตอนท้ายคลิปอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบรอกโคลี่หาจากไหนนะทุกคน ก็ นี่นะทุกคน อันนี้คือใช้แค่ Grandmaster อันเดียวนะทุกคน อันนี้คือเพื่อนปัก Grandmaster ให้ผมจริง ๆ ผมก็มีแหละ10อัน ตอนนั้นน่ะ ผมเล่นตอนอัปเดต และ Grandmaster มักกะลี ผมก็เลย10อันน่ะ ตอนประมาณ 3 ทุ่ม 4 นาที แล้วพอเสร็จพอผมซื้อมาใช่ไหม และเพื่อนอ่ะ ก็เขาก็บอกว่าสามารถปัก Grandmaster ให้ได้อ่ะ แล้วพอเสร็จ เพื่อนเขาก็ปักให้ตรงไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้นเกมมันบั๊กอยู่ผมไม่เห็นอ่ะ แล้วพอเสร็จ มันแล้วเขาก็มาปักตรงแถวบรอกโคลี่อ่ะ แล้วพอเสร็จบรอกโคลี่มันก็ยักษ์แบบนี้เลยนะ ตอนแรกยักษ์น้อยกว่านี้ เรามาดู แล้วก็ เราปีนขึ้นไปกันนะ น่าจะปีนยากนะทุกคนบรอกโคลี่อ่ะมันเป็นพืชที่ปีนยากมาก เดี๋ยวเราไปบอกกันว่าบรอกโคลี่หาจากไหน ก็มาตรงร้านลุงแซมเลยแล้วก็กดคุย แล้วก็มาดูที่ตรงนี้เลยนะ มาดูที่ตรงนี้แล้วก็ดูที่บรอกโคลี่ใช้สองอันใช้สอง การอันนี้การ รี เดี๋ยวผมรีให้ดูเลย คือแล้ววิธีการ rebirth เดี๋ยวผมบอกให้ คือไปดูตรงนี้ แล้วพอเสร็จ กดไปที่ I want to ascending แล้วพอเสร็จ ก็ขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ก็คือมันจะมีทับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ตรงทับข้างหลังอ่ะ คือเขาต้องการเงินตรงนั้นไป แล้วพอเสร็จ พอเราให้แล้วเราก็ต้องเอาพืชไปให้เขา Elder Strawberry อ่ะ เราก็จะเอา Elder Strawberry ไปให้เขา นะทุกคนไปเอา Elder Strawberry กัน ไป คือจะไม่ต้องติดสถานะอะไรก็ได้นะทุกคน ไม่เกี่ยวกับ แต่ถ้ามันขึ้นว่าติดสถานะ ด้วยนะทุกคนมันบางทีมันจะขึ้นว่าติดสถานะ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการแบบติดสถานะ แต่เราเอาไปติดสถานะให้เขาไปได้ นะทุกคน เฮ้ยเลมอนเลยเยอะ ไปกัน เราไป rebirth กัน แล้วก็กด confirm ไปเลย1วัน rebirth ได้หนึ่งทีนะทุกคน แล้วพอเสร็จเงินส่วนนั้นก็จะหายไปเลย ทุกคน แล้วพอเสร็จถ้าเรากด แล้วพอเสร็จเราก็จะได้เหรียญมา แล้วเราก็ต้องให้อาหารลุงแซม ตอนนี้ผมให้ไปแล้วเยอะมาก ก็ ใครไม่รู้ว่าตอนนี้อีเวนต์อาหารมันหมดไปแล้วนี่ก็ เดี๋ยวให้ดูเลย มันมีอันนี้มีโอกาสขายในร้าน Cosmic ระดับ Prismatic อยู่ตรงไหนนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูกันนี่ อันนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะบอกวิธีการทำอันนี้ด้วย คือ Candy Apple เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำคลิปก็อาจจะจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย